ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ทางการลิเวอร์พูลประกาศคว้าอเล็กซานเดอร์ อีซักจากนิวคาสเซิล หัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา หก ปี หรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบเอ็ด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามข่าวระบุว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของอังกฤษ สำหรับอีซักถือเป็นแข้งใหม่รายที่ เก้า ของหงส์แดงในตลาดซัมเมอร์นี้ ต่อจากเจเรมี่ ฟริมปง อามีน เปชี ฟลอเรียน เวียส มิลอส เคอร์เคส จอร์จี้ มามาดัสวิลี่ เฟดดี้ วูดแมน อูโก เอกิติเก และโจวานี่ เลโอนีทั้งนี้อีซักฝากผลงานทำ หกสิบสอง ประตูจากการลงเล่นรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยเก้า นัด ตลอดระยะเวลา สาม ฤดูกาลที่ค้าแข้งกับสาลิกาดง หมายเลขเสื้อของอเล็กซานเดอร์ อีซักกับลิเวอร์พูล อเล็กซานเดอร์ อีซักคือเจ้าของเสื้อหมายเลขเก้าคนใหม่ของลิเวอร์พูล กองหน้าชาวสวีเดนเลือกหมายเลขเสื้ออันโด่งดังนี้หลังจากย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาร่วมทีมในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ เสื้อเบอร์เก้าของลิเวอร์พูลเคยถูกสวมใส่โดยตำนานหลายคนเช่น เอียนเซนต์จอห์น สตีฟไฮเวย์ เอียนรัช ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ เฟร์นันโด ตอเรส และโรเบโต ฟีมิโน อีซักได้รับช่วงต่อหมายเลขนี้จากดาร์วิน นูนเญซ ซึ่งสวมเบอร์นี้มา สอง ฤดูกาล ก่อนจะย้ายไปอัลฮิลาลเมื่อเดือนที่แล้ว เกี่ยวกับการเลือกหมายเลขเก้านี้อีซักให้สัมภาษณ์กับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม ว่า มันมีความหมายกับผมมาก มันเป็นหมายเลขที่มีความคลาสสิก แน่นอนว่ามันมาพร้อมกับความรับผิดชอบ แต่ผมรู้สึกยินดีที่ได้รับโอกาสนี้และได้ใส่หมายเลขนี้ ผมมีแรงจูงใจที่จะเริ่มต้นทำงานและหวังว่าจะสามารถตอบแทนกลับไปได้เช่นกัน เครกโฮปนักข่าวของ Daily Mail เปิดเผยว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักจะไม่ได้รับเงินค่าภักดีจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สาลิกาตกลงตอบรับข้อเสนอราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เป็นสถิติใหม่ของอังกฤษ ปล่อยตัวหัวหอกทีมชาติสวีเดนไปค้าแข้งกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ รายงานอ้างว่าอีซักจะไม่ได้รับเงินค่าความภักดีจากอดีตต้นสังกัด แม้ไม่เคยยื่นขอย้ายทีมแบบเป็นทางการทีมจากแดนอีสานเจรจาขอให้เอาค่าภักดีออกไปในการย้ายหนนี้ ซึ่งอีซักก็ตอบรับไม่รับเงิน ห้า ล้านปอนด์เพื่อเก็บของอำลา เดวิด ออสตินจาก The Athletic รายงานว่ามาร์ค เกฮีเตรียมอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไป แม้จะมีการส่งเอกสารการย้ายทีมเพื่อย้ายไปลิเวอร์พูลแล้วก็ตาม โดยกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีได้รับการตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลแล้ว และทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์พร้อมสัญญา ห้า ปีระหว่างนักเตะกับลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามปัญหาเรื่องการหาตัวแทนของคริสตัลพาเลซทำให้การย้ายทีมล้มเหลว Breaking ฟาบิโซ โรมาโนรายงานว่าดีลของมาร์ค เกฮีกับลิเวอร์พูลล่มแล้ว แม้ว่าจะตรวจร่างกายเสร็จและส่งเอกสารย้ายทีมไปแล้ว แต่คริสตัลพาเลซไม่อนุมัติการย้ายทีม เนื่องจากดีลการคว้าตัวอีกอร์นักเตะเป้าหมายของพาเลซล้มเหลว เกฮีจะอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไป เจมส์เพียสรายงานว่ารู้สึกเสียใจกับมาร์ค เกฮีจริงๆ เขาประพฤติตัวอย่างยอดเยี่ยมตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์ และหลังจากที่ค่าตัวตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงตรวจร่างกายผ่านแล้วด้วย สุดท้ายเขาก็ถูกปฏิเสธการย้ายทีมที่เขาต้องการ เมื่อคริสตัลพาเลซถอนตัวในนาทีสุดท้าย วิลล่าเซนเอลเลียตยืมพ่วงซื้อขาดหงดึงกลับได้แอสตันวิลล่าประกาศคว้าตัวฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ไดนาโมจากลิเวอร์พูลโดยนักเตะจะย้ายแบบยืมตัวมีออปชั่นสามารถซื้อขาดได้ตามจำนวนนัดที่ลงสนามกองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จะย้ายมาเล่นให้วิลล่าด้วยสัญญายืมตัวระยะเวลาหนึ่งฤดูกาลมีข้อผูกมัดให้ซื้อขาดขึ้นอยู่กับจำนวนการลงสนามซึ่งรวมทั้งแพ็กเกจค่าตัวจะอยู่ที่ สามสิบห้า ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งกำไรจากการขายครั้งต่อไปและสามารถซื้อกลับได้ในอนาคตเอลเลียตจำเป็นต้องย้ายทีมหลังลิเวอร์พูลมองว่าโอกาสลงเล่นจำกัดหลังการมาของแนวรุกรายใหม่มากมายในซัมเมอร์นี้ระหว่างที่อยู่กับแอนฟิลด์เขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพลีกคัพและ เอฟ เอ คัพสองสมัยในเวทีระดับนานาชาติเขาถูกยกย่องให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ขณะที่ช่วยทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์ยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา อีซักเปิดใจหลังเซ็นลิเวอร์พูลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ผมมีความสุขที่ได้มาอยู่ที่นี่อเล็กซานเดอร์ อีซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนเปิดใจครั้งแรกหลังย้ายซบลิเวอร์พูลค่าตัวสถิติหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์เผยแรงบันดาลใจความหมายของเบอร์เก้าและความมุ่งมั่นพาหงแดงล่าแชมป์บทสัมภาษณ์เต็มหน้าอ่าน แฟนบอลลิเวอร์พูลสิ้นสุดการรอคอยสักทีหลังสโมสรจัดการปิดดีลอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าชาวสวีดิชมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้สำเร็จในช่วงเดดไลน์ตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมาหัวหอกวัย ยี่สิบห้า ปีซึ่งจะได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลหมายเลขเก้าจรดประกาศเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์เป็นเวลา หก ปีหรือจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบเอ็ด ส่วนค่าตัวการย้ายทีมตามข่าวระบุว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของอังกฤษอีซักถือเป็นการเติมเต็มหน้าเป้าที่สมบูรณ์แบบสำหรับหงแดงเพราะเขามีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกกับสาลิกาดงพร้อมทั้งตะบันไปถึง หกสิบสอง ประตูจากการเล่น หนึ่งร้อยเก้า เกมตลอดระยะเวลา สาม ซีซั่นที่อยู่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คสำหรับตอนนี้สตาร์กองหน้าทีมชาติสวีเดนกำลังจะเริ่มต้นบทบาทใหม่ของเขาที่แอนฟิลด์และสาวกเดอะคอปคงอยากทราบแรงบันดาลใจรวมทั้งความมุ่งมั่นของเขาที่อยากย้ายมาสู่สโมสรแห่งนี้ แอล เอฟ ซี อเล็กซ์ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วคุณได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลคุณช่วยบรรยายความรู้สึกของคุณว่าเป็นยังไงในตอนนี้อีซักผมรู้สึกเหลือเชื่อมากๆมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานกว่าจะได้มาอยู่ที่นี่แต่ผมมีความสุขที่สุดที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้สโมสรแห่งนี้และทุกสิ่งที่อยู่ที่นี่มันเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากและผมก็ตั้งตารอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ แอล เอฟ ซี รู้สึกยังไงที่ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว คุณได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลเมื่อคุณมองลงไปจะเห็นนกลิเวอร์เบิร์ดที่อยู่บนเสื้อของคุณ มันทำให้คุณรู้สึกยังไงบ้าง อีซัก มันเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ผสมปนเปหลายอย่าง ทั้งรู้สึกโล่งใจแต่ก็ภาคภูมิใจ สุขสมหวังที่สุด ผมมีความสุขที่เรื่องนี้เสร็จสิ้นสักที และผมจะได้มีสมาธิกลับมาทำงานของผม ผมตั้งตาคอยที่จะได้พบกับเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอล รวมทั้งกลับลงไปในสนาม แอล เอฟ ซี ทำไมถึงเป็นลิเวอร์พูลสำหรับคุณ ทำไมลิเวอร์พูลถึงเป็นสโมสรที่คุณอยากย้ายมาร่วมทีม อีซัก ผมคิดว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างสิ่งที่สโมสรกำลังสร้างขึ้นใหม่กับสิ่งที่พวกเขาต่อยอด และประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสร ผมได้รับโอกาสที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนี้ ผมอยากสร้างประวัติศาสตร์ ผมอยากคว้าโทรฟี่แชมป์ นั่นคือแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับผม และผมรู้สึกว่านี่คือสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปอีกขั้น รวมถึงยกระดับการเล่นของผม พร้อมทั้งช่วยทีมไปด้วยในเวลาเดียวกัน แอล เอฟ ซี หนึ่งในปัจจัยที่เป็นแรงกระตุ้นสำหรับคุณก็คือการที่คุณรู้สึกว่าการย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลจะทำให้คุณเป็นนักเตะที่มีพัฒนาการมากขึ้นใช่ไหม อีซัก ใช่แน่นอน ผมรู้สึกว่านี่คือก้าวไปอีกขั้นสำหรับอาชีพของผม ผมเต็มไปด้วยแรงกระตุ้นที่ที่จะทำมันออกมาให้ดีที่สุด มันน่าตื่นเต้นจริงๆ แอล เอฟ ซี สำหรับคุณตอนนี้มันเกี่ยวกับการตั้งตารอและกลับไปเล่นฟุตบอลของคุณอีกครั้งใช่ไหม อีซัก ใช่ครับ มันเป็นช่วงซัมเมอร์ที่ยาวนาน แต่ตอนนี้ผมตั้งตารออนาคต ไม่ได้มองกลับไปยังอดีต ทุกอย่างจบแล้ว และผมรู้ว่าผมสามารถกลับไปทำในสิ่งที่ผมรักที่สุดได้จริงๆ ผมตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อเลยครับ แอล เอฟ ซี คุณเคยมาเล่นที่แอนฟิลด์สองครั้ง คุณยิงประตูที่แอนฟิลด์สองลูก การเล่นที่นั่นในฐานะคู่แข่งรู้สึกยังไง อีซัก มันยากมาก ผมประสบความสำเร็จพอสมควรที่นั่น แต่ไม่ใช่ในฐานะทีม ผมคิดว่าเราแพ้ทั้งสองเกม มันเป็นสนามที่ยากมากในการมาเยือน และคว้าชัยชนะ ซึ่งผมสัมผัสได้ บรรยากาศที่นี่เป็นอะไรที่พิเศษสุดๆ และผมตื่นเต้นมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น แอล เอฟ ซี ในฐานะนักเตะคุณมักทำผลงานได้ดีเวลาที่สู้กับลิเวอร์พูล การเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรบ้าง การต้องเจอกับผู้เล่นอย่างเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ และคนอื่นๆ เป็นความท้าทายแบบไหน อีซัก โอ้ แน่นอนว่ามันท้าทายมากๆ เรากำลังพูดถึงเหล่ากองหลังที่ดีสุดในโลก ดังนั้นนี่จึงเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบความท้าทายแบบนี้ ผมชอบที่จะเผชิญหน้ากับผู้เล่นระดับดีที่สุดและทดสอบตัวเอง ผมชอบที่จะสู้กับลิเวอร์พูลอยู่แล้ว และผมหวังว่าการได้เล่นให้ลิเวอร์พูลจะยิ่งสนุกและดีกว่ามาก แอล เอฟ ซี ตอนนี้คุณจะได้เล่นในแอนฟิลด์ในฐานะนักเตะลิเวอร์พูล ตอนนี้มันตื่นเต้นแค่ไหนสำหรับคุณ อีซัก ตื่นเต้นสุดๆ ผมคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ ผมคิดว่าทุกคนต่างก็รู้ดีเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและแฟนบอลของที่นี่ ดังนั้นผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้สัมผัสประสบการณ์นั้นด้วยตัวเอง แอล เอฟ ซี คุณเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าการย้ายมาที่นี่ทำให้คุณพัฒนามากขึ้นในฐานะนักเตะ แต่คุณอยากจะเพิ่มคุณสมบัติอะไรให้กับทีมนี้บ้าง อีซัก ทุกสิ่งทุกอย่าง ผมคิดว่าผมมีอะไรมากมายที่จะมอบให้ ผมต้องการพัฒนาตัวเอง ผมเป็นกองหน้าแต่ผมอยากทุ่มเทให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อทีม การยิงประตูมีความสำคัญ แต่การมีส่วนร่วมในด้านอื่นๆ ก็สำคัญเช่นกัน แอล เอฟ ซี สุดท้ายนี้นี่คือช่วงเวลาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรอคอย คุณอยากบอกอะไรกับพวกเขาหากได้ดูการสัมภาษณ์ครั้งนี้ อีซัก ผมมีความสุขในที่สุดที่ผมได้มาอยู่ที่นี่ ผมแทบรอที่จะกลับไปลงสนามไม่ไหวแล้ว และหวังว่าเราจะได้ร่วมแบ่งปันช่วงเวลาที่น่าอัศจรรย์ด้วยกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ